สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cut Cost Channel อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมากันในเรื่องของ สิบ เทคนิคการลดต้นทุนค่ะ มาเริ่มกันที่อันแรกนะคะ ก็คือ eliminating นะคะ การกำจัดหรือการตัดออก มันก็คือการกำจัดหรือการตัดออกขั้นตอนการทำงานที่ไม่จำเป็น หรืองานที่มีวัตถุประสงค์การทำงานที่ไม่ชัดเจนนะคะ อันต่อไปคือ rationalizing นะคะ คือการเพิ่มหรือการลดคุณภาพให้พอดี การทำให้พอดีนะคะ ก็คือการทำให้งานของเราหรือสินค้าของเรามันดีพอค่ะ แต่มันไม่เกินความจำเป็น อย่างเช่น การผลิตเกินจำนวนที่มากเกินไป หรือการตั้งค่าความแม่นยำที่ของงานที่มากเกินไปนะคะ อันดับต่อไปนะคะ คือการทำ bundling ค่ะ การรวมสินค้าหรือบริการเป็นแพ็กเกจนะคะ ถ้าเรารวมสินค้าหรือบริการเป็นแพ็กเกจนะคะ แล้วขายพร้อมกัน ในกรณีของสินค้าเราสามารถลด packaging และการขนส่งได้ และในเรื่องของการบริการนะคะ เราก็สามารถที่จะลดการบริการบางอย่างที่มีความทับซ้อนในสินค้าที่คล้ายกันออกไปได้นะคะ และเราก็เสนอตัวนี้ค่ะ เป็นส่วนลดให้ลูกค้าแทนได้ หรือจะเอามาเป็น cost ที่ลดลงของบริษัทเราก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะก็คือการทำ stabilizing นะคะ ก็คือการทำให้คุณภาพของงานมีความสม่ำเสมอ เราจะสามารถวัดด้วยการทำ ซี พี เค ออกมาก็ได้นะคะ เพื่อดูว่าผลการทำงานของเราคงที่ไหม เพื่อป้องกันงานเสีย การ rework การวนไปมาของขั้นตอนการทำงาน และก็การรอนั่นเอง ต่อไปค่ะ คือการทำ standardizing นะคะ ก็คือการปรับงานให้ได้มาตรฐานค่ะ ปรับให้ได้มาตรฐานเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ของงานนะคะ ออกมาแบบเดิมทุกครั้งค่ะ ไม่ขึ้นกับทักษะของคนงานเลย แล้วก็ไม่ขึ้นกับกะเช้ากะดึกด้วย จะกะไหนก็ได้ผลเหมือนกัน และต่อไปนะคะก็คือ balancing ค่ะ ก็คือการทำให้เท่ากันหรือการทำให้สมดุลนะคะ ของอะไรคะ ของ resource ของกระบวนการผลิต ของจำนวนคนทำงาน ไปจนถึง output ที่เราอยากได้ทุกอย่างมันต้อง balance และสมดุลกันนะคะ เพื่อลดการรอคอยและลด load ค่ะ ที่จะไปอยู่ที่ที่ใดที่หนึ่งมากเกินไปนั่นเอง ต่อไปนะคะคือการ simplifying ค่ะ หรือการทำให้เข้าใจง่ายนะคะ สามารถทำได้ทั้งในส่วนของขั้นตอนการทำงานและในส่วนของสินค้าเลยนะคะ ในส่วนของสินค้าถ้าเรามีสินค้าหลาย ๆ ตัวนะคะ อยู่ในซีรีส์เดียวกันที่มีความใกล้ใกล้เคียงนะคะ หรือคล้ายคลึงกันนะคะ เราทำให้จุดจุดคล้าย ๆ กันพวกนั้นนะคะ เป็น modular ค่ะ เพื่อที่จะทำให้การผลิตมันมีความง่ายขึ้นในการผลิตนะคะ ในส่วนที่เหมือนกันเราก็ผลิตเหมือนกันนะคะ และเราสามารถนำ modular ตัวนี้นะคะ ไปใช้ในซีรีส์ของ Product ทั้งหมดที่เรามีได้เลยสำหรับในเรื่องของขั้นตอนนะคะ หรือที่เราอาจจะเรียกได้ว่า workflow นะคะ เราก็ทำให้มันง่ายค่ะ ด้วยการตัดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นทิ้งออกไปให้หมดเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ คือการทำ automating ค่ะ หรือการใช้ระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยนะคะ เข้ามาช่วยในงานที่ทำซ้ำๆ และต้องการความแม่นยำนะคะ ก็เอามาช่วยเพื่อลดความผิดพลาดที่เกิดจากคนทำงานค่ะ เราอาจจะใช้แอปหรือใช้ robot ช่วยก็ได้นะคะ และอันต่อไปนะคะก็คือการทำ outsourcing ค่ะ หรือการจ้างทำนะคะ การจ้างทำสำหรับขั้นตอนการทำงานที่ไม่ใช่ขั้นตอนหลักของการผลิตของเรานะคะ หรือขั้นตอนที่เรามีความชำนาญไม่มากพอค่ะ เพื่อลดความผิดพลาดแล้วก็ลดโหลดของทีมงานของเรานะคะ และก็อันสุดท้ายนะคะก็คือก็คือการทำ centralize ค่ะ คือการทำให้ทุกอย่างมารวมกันที่จุดเดียว สิ่งที่เราต้องรวมกันที่จุดเดียวมีอะไรบ้างคะ ก็จะมี resource หรือมีข้อมูลต่างๆ ที่หลาย ๆ แผนกต้องใช้ร่วมกัน เราเอามารวมกันไว้ที่เดียวนะคะ ก็เพื่อลดการทำซ้ำค่ะ ลดความผิดพลาดที่เกิดจากข้อมูลหลาย ๆ จุดไม่ตรงกัน และที่สำคัญนะคะ เพราะมันอยู่ที่เดียวกัน ทุกคนทุกแผนกสามารถมองเห็นข้อมูลเดียวกันได้นะคะ ก็มาสรุปอีกครั้งนะคะ สิบ เทคนิคการลดต้นทุนนะคะ มันก็จะมีตัดออกค่ะ ทำให้พอดี รวม สม่ำเสมอ มาตรฐาน สมดุล เข้าใจง่าย อัตโนมัติจ้างทำ และมาอยู่ที่จุดเดียวนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบและมีประโยชน์กับคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ วันนี้ Cut Cost ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมและการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ